สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มีของแจกนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับรอฟัง เงื่อนไขท้ายคลิปนะครับวันนี้มาแจกตัวนี้อันนี้คือแจกนะแจกหนึ่งรางวัลนะครับก็คือนี่ถังฉีดโฟมล้างรถ สองระบบนะครับของยี่ห้อ dragonfoam อ่าราคาในใน Shopee อยู่ประมาณนักร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนิดๆสองร้อยต้นๆนะครับเป็นถังฉีดโฟมสองระบบ นะครับใช้ปั๊มใช้ปั๊มด้วยมือ แล้วก็ใช้ที่สูบลม จักรยานไฟฟ้าอะไรเงี้ยมาใช้ในการปั๊มอัดอากาศแบบต่อเนื่องทำให้เรายิงฉีดโฟมได้ตลอดเวลาอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังไงแต่ผมบอกก่อนว่าอ่านวันนี้แจกนะครับหนึ่งรางวัลเดี๋ยวดูกติกาท้ายคลิปนะครับว่าผมแจกด้วยเงื่อนไขอะไรนะประมาณนั้น อ่ะพอดีผมเคยรีวิวถังฉีดโฟมของ เอ็ม เจ เจ ซี ไปแล้วนะใช้กับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไปแล้วนะครับซึ่งอันนั้นบอกเลยว่ามันจะต้องมีการต่อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงด้วย ถึงจะฉีดโฟมออกไปได้หนานุ่มอะไรประมาณนี้ตัวนี้ผมก็ยอมรับว่ามันฉีดโฟมออกไปได้หนาใช้ได้นะหลังจากที่ลองใช้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยตัววัสดุเป็นยังไงก็โอเคตาม ราคานะสองร้อยนิดๆบอกก่อนนะว่ามันมาด้วยสภาพมีริ้วรอยนะ บางทีแฟนๆ เอฟ ซี ผมเห็นผมเอ้าทำไมเอาของเก่ามาให้ไม่ได้ให้ของเก่านะครับบอกก่อนมันมาสภาพนี้ นะครับความจุนะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแรงดันของถังทำได้เต็มที่ไม่เกิน สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับอย่าสูบเกินนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ในตัว ถังให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่เขาให้มาผมให้เพื่อนๆดู เขาให้อะไหล่ ของสายเนี้ยมาอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ให้หัวสำหรับฉีด เป็นละอองยาวๆหัวหนึ่งคือไม่ใช่หัวโฟมอันเนี้ยเหมือนอาจจะไว้พ่นปุ๋ยอะไรเงี้ยเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ก็จะได้เป็นหัวพ่นอีกแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูครับ ส่วนในหัวที่ใช้ในการพ่นโฟมเนี่ยมันจะเป็นหัวหน้าตาแบบนี้นี่นะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนมุมเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะนี่เราขันมันแน่นก่อนแล้วเราก็เปลี่ยนมุมครับว่าเราอยากจะเปลี่ยนมุมในการฉีดแนวไหนอันนี้เป็นแนวของการฉีดเห็นไหม อย่างนี้ก็แนวมุมแบบยิงแนวนอนนะครับแต่ถ้าว่าเราเปลี่ยนมาเป็นแนวตั้งมันก็จะเป็น แบบนี้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็แนวตั้ง นะครับ ผมเอาเป็น แนวนอนแล้วกันเอาแนวตั้งก็ได้ เพราะเดี๋ยวเวลาฉีดเดี๋ยวผมสาธิตให้เพื่อนๆดูว่า มันเป็นยังไงนะ แนวตั้งแล้วกัน โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะให้เพื่อนๆดูก่อน เวลาใช้งานถังฉีดโฟมพวกนี้ก็ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยใช้แล้วนะครับปิดปิดถังให้สนิทเติมน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็โฟมที่จะใช้เราก็ปั๊มธรรมดานะครับตัวตรงนี้เขาใส่เหมือนพวก ซิลิโคนไว้บ้างแล้วเพื่อให้มันลื่นนะครับ เวลาใช้ก็กดฉีดตรงนี้ เห็นไหมพุ่งมาแล้วมีตัวล็อกนะครับตัวนี้มีตัวล็อก จะปลดล็อกก็ กดหนึ่งทีแล้วก็ดันสไลด์มาข้างหลังอันนี้คือปลดล็อก แค่นั้นเองไม่มีอะไรใช้งานง่ายๆนะครับอ่ะเวลาใช้งานก็คือเดี๋ยวเราไปเติมน้ำแล้วทดสอบใช้งานกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นให้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้อีกอันหนึ่งตัวนี้เป็นวาล์วที่ใช้ในการ เติมลมนะครับผ่านเครื่องสูบลม ที่เป็นพวกจักรยานไฟฟ้าผมให้เพื่อนๆดูเมื่อก่อนนะผมเคยรีวิวตัว เสี่ยวมี่ไปแล้วนะครับที่เป็นที่สูบลมจักรยานไฟฟ้าหน้าตาแบบนี้ อย่างเงี้ย เราก็จะขันเข้าไปกับไอตัววาล์วเติมลมตรงนี้เพื่อใช้งานเราก็ไม่ต้องมานั่งปั๊มไงพอปั๊มเนี่ยพอแรงดันมันหมดโฟมก็ไม่ออกพอโฟมไม่ออกปั๊บ ก็ต้องปั๊มใหม่ อันนี้ไม่ต้องดังแบบนี้เลยแต่ว่าเราจะตั้งแรงดันทิ้งไว้ที่ สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะผมบอกก่อนนะอย่างอันนี้ผมตั้งให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ผมถอดขึ้นมา ขึ้นแล้วนะ แล้วผมก็ตั้ง ไว้ที่ สี่สิบห้า พี เอส ไอ สี่สิบห้า พี เอส ไอ อาจจะกระพริบหน่อยแล้วก็ขันวาล์วตัวนี้เข้าไป ให้มัน อัดอากาศแทนที่เราจะต้องมานั่งปั๊มไง ใส่เข้าไป ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเอาน้ำยาเติมนะครับน้ำยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะหนึ่งต่อสิบอะไรอย่างเงี้ย นะครับใช้น้ำพันซีซีใช้น้ำยาร้อยซีซีแต่ก็แล้วแต่ความเข้มข้นนะครับของน้ำยานะ เนี่ยผมก็เติมเติมลมเข้าไป เนี่ยแล้วสังเกตดูนะได้ยินเสียงนะผมกดให้ดู เห็นนะได้ยินไหม ฟู่แล้วอันนี้เมื่อกี้นี่สี่ พี เอส ไอ มันน้อยเดี๋ยวไปลองของจริงแล้วดูกันได้ว่าเป็นไงบ้าง มาดูกันผมเติมน้ำเข้าไปในถังนะครับอันนี้สาธิตให้ดูนะคงไม่ได้แบบว่าเติมเยอะ อ่าเติมเข้าไปครับนี่ อันนี้คือสาธิตให้ดูนะ ผมคงเติมเข้าไปประมาณหนึ่ง สักครึ่งถัง นะครับอาจจะไม่ต้องครึ่งถังด้วยห้าร้อยซีซีพอให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวผมเติมไปไม่เยอะห้าร้อยซีซี นะครับห้าร้อยซีซีเท่านั้นเองแล้วก็ผมก็ปั๊มน้ำยาเข้าไปนะผมมีน้ำยาใส่ไว้ในนี้นะ ใส่เข้าไปนิดเดียวไม่เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะ พวกนี้มัน แล้วแต่การใช้งานครับว่าเพื่อนๆต้องการ โฟมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาเติมน้ำยาเติมทีหลังไม่ใช่เติมตอนแรกนะครับ แล้วก็ผสมน้ำยาให้เข้ากันไม่ใช่เขย่านะ แค่นี้พอนะครับ ให้น้ำยามัน ผสมกับน้ำอ่าเวลาใช้งานเราก็ปั๊ม อย่างนี้ ปั๊มไป เอาแค่มีความรู้สึกว่ามันเริ่มตึงมือนิดหน่อยแล้วเราก็หยุดนะครับเพราะว่าถังมันทนแรงดันได้แค่ สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะ และเวลาเราใช้งานเราก็แค่ฉีดธรรมดาแค่นี้เองไงให้เพื่อนๆดูนะ เห็นภาพไหมเป็นไง เจ๋งไหม ดูใกล้ๆนะเห็นไหม เป็นโฟมแบบหนาเลยนะเห็นไหม หนาเลยนะ เห็นไหม เป็นโฟมหนาเลย เอ๊ะ ดูมือก็ได้ไหมไม่เอาเลอะ <laughs> เห็นไหม หนาเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ทีเนี้ยเวลาที่ลมมันเริ่มอ่อนใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งปั๊มใหม่ทีนี้ไอ้ตัวถังสองระบบก็คือตัวที่ผมบอกเนี่ยเราก็ขันเข้าไปที่ตัววาล์ว เนี่ยตัววาล์วลมนะครับขันเข้าไป ขันวาล์วลมไปครับ ก็เวลาใช้งานก็อาจจะต้องหาอะไรมารัดไอ้ตัวที่สูบจักรยานตัวนี้นิดหนึ่งนะเนี่ย เพื่อใช้งานนะครับผมเปิดก่อน อ่ะดู ฉีดให้เพื่อนดูนี่เป็นไง แรงดันก็มาแบบต่อเนื่องอย่างตอนนี้แรงดันแค่ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะขนาดแรงดันยี่สิบเอ็ดนะเห็นปะไม่ต้องสี่สิบห้าแล้วก็ฉีดได้ต่อเนื่องด้วย แล้วก็เท่าที่สังเกตดูตอนนี้ฉีดต่อเนื่องแรงดันอยู่ประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับเนี่ยสะดวกไหม ไม่ต้องมานั่งปั๊ม ก็ฉีดจนหมดน่ะอันนี้ เห็นนะ ฟองก็หนานุ่มเลยนะ เห็นนะเนี่ย ฉีดด้วยรองเท้าเลยเนี่ย <laughs> เห็นนะ เป็นไง ฟูเชียร์ เห็นไหม หายไปแล้ว ตัวโฟมก็ถือว่าเกาะอยู่เลยนะเพราะว่าผมใช้ สาม เอ็ม นะนี้ ฟูเชียร์ ได้เลยอ่ะ เป็นไงดูแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะ ยอมรับได้ครับถือว่าดีอ่าไม่ต้องมานั่งใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง อ่าซึ่งมันต้องเกะกะไงกว่าจะหยิบออกมากว่าอะไรผมว่ามันก็หนักอะเกะกะล้างจริงจังอะถึงค่อยทำถ้าล้างแบบทั่วไป daily use แล้วก็อาจจะแค่นี้ก็พอนะครับ บอกแล้วแจก หนึ่งรางวัลนะครับก็คือเพื่อนๆนะดูคลิปนี้แล้วนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเงื่อนไขนะเงื่อนไขนะครับโดยเงื่อนไขจริงๆคือกดแชร์ครับที่โซเชียลมีเดียของเพื่อนๆเองนะครับแล้วก็ส่งลิงก์เข้ามาให้ ที่คอมเมนต์นะที่คอมเมนต์นะคอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันผมจะได้ทราบ นะครับ อันไหนที่ผมดูแล้วแบบเพื่อนๆบรรยายถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแจกให้กับคนคนนั้นไปนะครับก็เดี๋ยวติดต่อกันหลังบ้านนะครับส่งให้ฟรีด้วย นะครับรอรับที่บ้านบอกไว้ก่อนถังโฟมเดียวนะไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตัวที่สูบลมด้วยนะไม่เกี่ยวนะถังลมตัวนี้อันเดียวนะที่ถังฉีดโฟมนะครับแจกให้หนึ่งรางวัลฟรีครับ เงื่อนไขก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆนะครับเขียนบรรยายนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมถูกใจไหนผมให้อันนั้นหนึ่งรางวัลครับ ก็ระยะเวลาสิ้นสุดนะผมจะวันนี้วันวันนี้วันที่อะไหรสิบสี่ก็ วันที่ สามสิบ แล้วกันนะครับ สามสิบ มิถุนายนนะครับผมจะมาดูแล้วก็ผมจะแจ้งใน คอมเมนต์นะครับของ YouTube นะครับในวิดีโอคลิปนี้ให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งแล้วก็ใน Facebook ของ Easy Easy หกสามเก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ทราบแล้วก็จะได้คุยกันว่า ใครเป็นผู้โชคดีคนนั้นแล้วเดี๋ยวผมส่งรางวัลไปให้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ